สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราได้มาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดนะคะ มีทั้งข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก็อยู่ในตัวเมืองนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้จะชื่อร้านว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเปื่อยของเขานะคะ วันนี้เราก็สั่งเป็นเกาเหลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้จะเป็นชามเกาเหลานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา มีลวกจิ้มแบบธรรมดาแล้วก็พิเศษ มีข้าวเปล่า ข้าวมันไก่ก็สูตรเด็ดของเขาเลย มีขนมหวานด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ เขาเปิดทุกวันนะคะ เก้าโมงถึงบ่ายสามครึ่ง แล้วก็เมนูน้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำชามะนาวนะคะ เย็นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเกาเหลาของเรานี่นะคะ เราสั่งเป็นเกาเหลารวมเนื้อนะคะ ชามนี้ก็อยู่ที่ในราคา แปดสิบ บาทนะคะ วันนี้เราไม่ได้สั่งข้าวเปล่านะคะ เพราะว่าเรามาทานตอนบ่ายแก่ๆแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เขากำลังจะเก็บร้านแล้วด้วยนะคะ ที่เด็ดของเขาเลยก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ เป็นเหมือนน้ำส้มที่เขาเราก็ปรุงพริกนะคะ แล้วก็พริกป่นน้ำตาลนะคะ ลงไป แล้วก็ใส่น้ำส้มของเขานะคะ ก็รสเด็ดจริงๆค่ะ น้ำของเขาเข้มข้นมาก อร่อยเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะคะ อันนี้เป็นน้ำชามะนาวนะคะ แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะ แนะนำเลยค่ะ